พี่น้องผ่านไปแล้วกับการเดินสายครั้งแรกของเสียงอิสานหลังจากเปิดฤดูกาลวันที่ห้าและวันที่หกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่บ้านหนองใสตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีบัดนี้ก็เริ่มเดินสายแล้วเด้คิวงานมาหลังจากเปิดฤดูกาลสี่สิบกว่าคิวสนิทว่ารับสายจนหูใหม่ลวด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 ต่อคิวต่อกันพี่น้องเอ๋ยงานเดือนตุลานี่ก็เต็มเอียดแล้วเด้งานแรกแสดงที่บิ๊กซีบิ๊กซีบิ๊กซีจังหวัดเลยพี่น้องโอ้ยสนิทว่าผู้จัดนี่ยิ้มเป่งเซ็งเพราะว่าคนเต็มล้นสนามพี่น้องเอ๋ยป๊าดสมกับว่าปีนี้เสียงอิสานจะต้องปังจะต้องดังแน่นอนและเป็นคอนเสิร์ตแรกของชาวจังหวัดเลยหลังจากแง่นนะแง่นนะบ่ได้เบิ่งหมอลำมาโดนเติบเนาะข้าเจ้าปิดฤดูกาลเสียงอิสานมาเป็นคณะแรกพี่น้องไทยเลยมาหลายยี่หลายพี่น้องเอ๋ย <laughs> ต่อแถวกันว่าสันตัวหัวดำกุมคุมเบิ่งเข้าไปทางในน่ะนะอืมไปแสดงอยู่ในบิ๊กซีล็อกสุดท้ายของการจอดรถของบิ๊กซี่นะอืมอลังการตั้งแต่สุดโซ่เริ่มแต่สองทุ่มกว่าๆให้น้องๆฟีนิกซ์ขึ้นโซ่โตก่อนพี่น้องจากนั้นก็สุดโซ่แต่ละสุดสุดพญานาคนี่โอ้ยสุดยอดพี่น้องเอ๋ยตั้งแต่เล่นแต่สองทุ่มกว่าจนฮอดตีสี่กักคนนี่โทโทโทอุ่นหนาฝาคั่ง <laughs> ยุคทองยุคใหม่ของเสียงอิสานพี่น้องเอ๋ยโดยการนำของอาจารย์เอจักรพัฒน์และแม่น้อยแม่นกน้อยอุไรพรคอยอยากสิบอกว่ายังเลยบ้านคอยมันเลยบ้านคอยเองบ้านคอยเอง <laughs> คันไปเล่นอยู่ทางไหนซุ่มเจ้าห้ามพลาดไปเด็ดขาดมีลูกให้บอกหลานเสียงอิสานปีนี้ปังแน่นอนผู้ใดสิจ้างให้เฝ้าจ้างพี่น้องเอ๋ย <laughs> ไปใส่งานบุญน้อยบุญใหญ่บุญใกล้บุญกาบุญสลองสลาบุญป่าป้าบุญกฐินเนี่ยที่เอาเสียงอิสานเนี่ยปีนี้อาจารย์เอว่าบ่ทันปรับราคาปานใดเท่านี้ให้เฝ้าไปต่อเอาแม่ปีหน้าปีฮื้อมันสิแพงกว่านี้ดิไปตอนนี้ราคาแล้วว่าเราบ่ทันได้ปรับเทียที่ไปบ่ผิดหวังแน่นอน <laughs> เสียงอิสานหกเจ็ดถึงหกแปดยุคทองจะต้องกลับมาดังกลับมาพังงาดอีกหนึ่งรอบปล่อยฝ่ายน้ำทิมตลดแล้วก็อีแม่นกน้อยน้ำทิมรุ่นเก่าๆกับสิมีผู้ใดอีกผู้ใดมาแน่น่ะน้องแป้งกามาสายใยอุดมพรเออนั่นแสงอุรุณบุญยูเอ๊ะข่อยสายใยกับไม้พุ่มนี่ข่อยจำซับสนกันพี่น้องเอ๋ยผู้นึงอันอยู่อยู่อันนกอยู่อันสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะเออผู้ใดผู้นึงล่ะบ้านขออนุญาตบัตรคำข่อยข่อยหลงชื่อกัน <laughs> แต่กี้เขาเจ้าร้องคู่กันเนาะสายใยไหมพุ่มอุดมพรแต่ปัจจุบันนี้ผู้หนึ่งไปอยู่ที่สาวน้อยแต่ว่าผู้หนึ่งเนี่ยยังอยู่กับคุณแม่นกน้อยนะแล้วก็แม่จักรจันทร์ดาวไพอิวัสนานางเอกตลอดกาลดาวไล่ตลอดกาลมวนคักแน่พี่น้องเอ๋ย <laughs> แล้วก็แล้วก็ทีมงานของฟีนิกซ์เสียงอิสานแล้วก็รุ่นกลางๆหลายผู้หลายคนยังอุ่นหนาฝาคั่งพระเอกก็หล่อหล่อนางเอกกับผู้งามผู้งามเลิศค่ะไม่แพ้ใครแน่นอนเสียงอิสานปีนี้เสียงอึ่งลาวอิสานล้านช้างคอนเฟิร์มสวัสดีครับสวัสดีครับ